สวัสดีมากค่ะ พอดีไหม โอเคนะ สวัสดีค่ะ แพมมี่นะคะอนัญลักษณ์นิ่มนวลค่ะ นักศึกษาทุน BU Creative รุ่น 2 ชูก้าอายปะโอเคปะแล้วก็เป็นนักศึกษาโครงการนักศึกษาดีเด่นภาควิชาภาษาอังกฤษนะคะรุ่นที่ 10 แล้วคณะมนุษยศาสตร์ School of Humanities ค่ะ อยากเป็น BU Ranger มากเลยนะคะพี่คือแบบอารมณ์เข้าใจปะคืออยากอะหนู need หนู want อยากเป็น BU Ranger นะคะก็เพราะว่าถ้าเกิดหนูได้เป็น BU Rangers นะคะหนูก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ของหนูนี่แหละที่หนูเรียนอยู่เนี่ยทุกวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็น BU Ranger นะคะหนูก็จะได้ประชาสัมพันธ์คณะของหนูด้วย เพราะว่าตอนนี้คณะของเราคณะมนุษยศาสตร์นะคะกำลังสร้างตึกใหม่ Tourism Tower นะคะอาคารปฏิบัติการสูง 14 ชั้นนะคะแล้วก็ที่ชั้น 13 นะคะชั้นยอดตึกของเราก็จะมีเครื่องบินจำลอง Boeing 787 Dreamliner นะคะเราตัดมาเอาไว้ให้นักศึกษาได้เรียนกัน หรือที่เราเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่าเครื่อง Simulation นั่นเองนะคะ BU Ranger หนูอยากเป็นพี่เข้าใจไหมคะ คือหนูอาจจะไม่ได้แบบแบบสวยมากอะไรเงี้ยแต่แบบหนูก็พอคือหนูก็มั่นหน้าหนูอะพี่หนูคือหนูก็พอมีความสามารถนะคะหนูแบบหนูเต้นได้หนูร้องเพลงได้นิดหน่อยหนูเต้นแบบของทยังก็ได้อะจืมจืมคาลาไนไฟหนูก็พอได้พี่อะไรเงี้ยแล้วก็หนูเรียนเชียร์ลีดเดอร์หนูก็นิดนึงนะโอเคป่ะคะ3 4ตึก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 อ้าวอารมณ์นี้หนูก็พอได้สำคัญเลยหนูพูดภาษาอังกฤษเป็นนะคะพี่พูดเป็นคนอื่นก็พูดเป็นใช่ปะแต่หนูพูดเก่งนะลองดูปะคะ Good morning ladies and gentlemen อารมณ์อย่างเงี้ยค่ะพี่หนูก็พอพูดได้นะคะทำยังไงก็ได้นะคะเลือกหนูช่วยกันโหวตหนูนะคะหนูตั้งใจและหนูก็สัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่เป็น BU Ranger ที่ดีนะคะขอเชิญนะคะ ขอเชิญพี่อะนะคะเลือกหนูค่ะค่ะมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ค่ะ